ยอมแพ้แล้วจิ้มพุงแล้วจิ้มพุงแล้ว จิ้มพุงแล้วลูก นี่แหละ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  ชอบมันเนี่ย
ชอบชอบที่นอนเย็น
มันเย็นเหรอครับ เอ ตึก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  นี่นะตีลังกาด้วย ตีลังกาด้วย ไม่ดื้อแต่ซน ใช่ไหม ที่กำลังชมอยู่ว่า
น้องมีความขี้อ้อนไหมครับเวลาเจอคุณพ่อคุณแม่น้องจะอ้อนไหม
ตอนนี้อะฮะตอนนี้อ้อนคุณแม่มากๆแต่เจอคุณพ่อนี่จะ ให้อาหารทำความสะอาดจับป้อนยาพาไปเจออะไรปวดอะไรเงี้ยเขา เอาว่าลูก ใช่ก็เลย คือปกติอะผมว่า เขาจะอยู่กับที่แล้วเวลากินข้าวอะไรเงี้ย เขาจะแบบว่า ร้องอะไรไม่รู้ ก็เลยลองดูว่า เขาอาจจะไม่ค่อยลงกอดมั้งหรือว่าแม่เขาไหม ก็เลยพาไปกอดหน้าบ้านให้ได้ยินเสียงนกให้ ได้เห็นอะไรที่มันวูบวาบบ้าง ปรากฏเขาก็ชอบเขาก็หลับ เย็น
Ba-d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 a.
ด้วยความที่ สัมผัสแมวมาพอสมควรก็รู้สึกว่าไอ้เจ้าเนี่ยน่ารักเจ้าเนี่ยไม่ดื้อไม่ดื้อแต่ซน ใช่ไหม นี่กำลังชมอยู่นะเนี่ย
ให้เธอ รู้สึก ว่ามีความหมาย Valentine Birthday กับดอกไม้ช่อใหญ่ อะไรที่มีเธอตลอดมา
ไปไหนเดี๋ยวนะ
ทุกอย่าง อาจไม่เข้าใจ ไม่เคยได้บอก ออกจากใจ แต่ฉัน
สวัสดีครับผมโย่งอาร์มแชร์นะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมพาลูกชายคนล่าสุดมาด้วยนะครับแนะนำให้รู้จักครับผม อ้าวหายไปไหน นี่ครับ น้องส้มหยุดครับ ก่อนว่าส้มหยุดเนี่ยเป็นแมวที่ผมไปเจอมาตอนที่ผมขับรถที่ถนนเกษตรนวมินทร์นะครับตอนที่กำลังจะกลับรถพอดีแล้วผมเห็นเขานี่อยู่ตรงพื้นด้านขวาพอเห็นปุ๊บ มันเห็นลูกตาของลูกแมวครับกำลังวิ่งแบบอย่างรวดเร็วมากคือมันมองตากันเลยครับคือเราเห็นตัวเล็กๆอ่ะแล้วเห็นตามันมุ่งมั่นมาก
สบตากัน
สบตากันแล้วก็จอดรถแล้วก็ไปเจอไอ้เจ้าเนี่ย <laughs> วิ่งอยู่ก็กลัวว่าเราจะไปทำให้เขาตกใจแล้วเขาจะเดินหนีอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเขาก็นิ่ง ด้วยความที่อาจจะเหนื่อยหรือว่าอาจจะด้วยความแสนรู้เลยสักอย่างเงี้ยก็ไปหยิบเขามาอะไรเงี้ย คือวินาทีแรกนี่คือประทับใจเพราะว่าเขา ไม่ตื่นเต้นไม่โวยวายนิ่งสุดๆเลยอะไรเงี้ยเหมือนรู้ว่าเราจะมาช่วยเขาเลยวันแรกพาไปหาหมอทำกรงให้อยู่เพราะต้องควอรันทีนใช่ไหมฮะคือเขาก็รู้เรื่องหมดเลยเขามีระเบียบจนผมแปลกใจครับแล้วก็ อยู่ตรงนี้ไม่ดื้อนะก็โอเคแต่ว่าพอหลังจากนั้นก็จะเริ่ม มันเป็นความซนแบบเด็กๆครับ
มี plan จะแต่งเพลงให้น้องส้มหยุด
โอ้ยมีตอนแรกที่เจอเขาใช่ไหมเราก็แต่งซึ้งเลย
อืม
ซึ้งแบบพอมากวันสองวันอาทิตย์แรก นู่นนี่อุ้ยให้ทำอะไรก็ทำเชื่อเหมือนแบบพรหมลิขิตมาเจอกันอะไรเงี้ยพอผ่านไปเรื่อยๆว่าไม่ใช่แล้วไม่ซึ้งแล้ว เริ่มข่วนหน้า <laughs> เริ่มกัดเอ๊ะไม่ซึ้งหรือเป็นเพลงเร็วอะไรเงี้ยแต่ก็ ไอจุดที่ได้เจอกันแล้วก็ มันคลิกกันอะไรเงี้ย มันยากนะเขาคงไม่ค่อยได้โดนกอดมั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่ก็ไม่รู้อยู่ไหนอะไรเงี้ย ก็เลยพาไปกอดหน้าบ้านให้ได้ยินเสียงนกให้ได้เห็นอะไรที่มันวูบวาบบ้างอะไรเงี้ยปรากฏเขาก็ชอบครับชอบแล้วก็หลับไปอะไรเงี้ยทุกเย็นเลยเงี้ยตอนนี้อ้อนคุณแม่มากๆเจอทีไรก็จะแบบกอดซึ่งก็แบบ ทีก็หมั่นไส้เหมือนกันนะเนี่ยครับ
ลูกแย่งความรักไปจากคุณพ่อหมดเลย
<laughs> จะว่าไงก็ได้
เธอจะไปกับฉัน จะไปด้วยกันหรือเปล่า หากจะอยู่
จากประสบการณ์ก็คือแลกกลิ่นกันครับอยากให้ ตัวนี้รู้จักตัวนี้เราก็เช็ดตัวสลับกันไปผมอะเลี้ยงแมวอยู่แล้วเป็น cat person เหมือนกันเลี้ยงมา17ปีแล้วฮะ2ตัวตัวแรกชื่อ16เพราะว่า เราเจอเขาวันที่16ตัวที่2ชื่อ22เพราะเจอเขาวันที่22 16จะเป็นคนที่แบบ ละมุนละไมมากจะเป็นคนที่ถ้ามีน้องใดๆที่มาอนุบาล16จะเป็นคนดูแลอะไรเงี้ย22จะเป็นคนแบบสายลุยครับ
อืม
เจอตบอย่างเดียวอะไรเงี้ย ตอนนี้เริ่มไม่ ไม่โกรธละไม่โกรธละแต่ว่า จะมีแบบน้อยใจบ้างอะไรเงี้ย ทูทูเนี่ยจะน้อยใจ จะขี้น้อยใจว่าเอ้ยแบบทำไมพ่อรักไอ้เจ้านี้มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็จะชอบไปหลบงอนๆอยู่แบบใต้โต๊ะผมก็ต้องไปมุดโต๊ะไปมุดอะไรแบบทุกคืนนะครับแล้วก็ต้องแบบ พยายามให้มันแบบปลอบต้องไปบอกทูทูเออเนี่ยรักเหมือนเดิม <laughs> รักเหมือนเดิมมันคาดเดาไม่ได้ เวลาที่เราอยากให้มันทำอะไรมันไม่ทำอะไรเงี้ยไม่อยากทำ มันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์กว่าที่คาดเดาได้ 100% แต่แมวเนี่ยมันแบบ มันวางแผนจริงๆนะ คือถ้าอยู่กับแมวเยอะๆมันจะรู้ว่าถ้าพวกมันพูดได้แล้ว มี5นิ้วนะแล้วมี10นิ้วเหมือนเรามีรู้จักเลขฐาน10มันครองโลกไปแล้วมันเล่ห์เหลี่ยมมันเยอะมากมันแพรวพราวมากจริง คือผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมฮอลลีวูดหรือว่าเอาแมวไปเป็นผู้ร้ายนึกออกไหมแล้วเอาหมาเป็นตัวเอกแบบโอ้แบบบีเกิลหล่อมากแล้วแบบกู้โลกอะไรเงี้ย
ไม่มีใครที่ล้ำค่าไม่มีใครสำคัญกว่าคนที่คอยห่วงหา
ผมอ่ะนิสัยเหมือนหมา ผมเป็นคนที่ตื่นเต้น กับอะไรที่จะเข้ามาในชีวิตแบบล้นมากใคร ชอบที่ผม ทำอะไรให้ผมบริการเต็มที่เลยพี่ก้อยนี่แคท 100% เก็บตัว ไม่ค่อยยุ่งกับใคร รักความสวยความงาม ขาดอย่างเดียวที่ก้อยไม่เหมือนแมวคือการ เลียตัวเองถ้าก้อยเลียตัวเองได้จะเหมือนแมว <laughs> ไม่ใช่แค่เรื่องการเยียวยาตัวเองนะ สำหรับผมการเลี้ยงสัตว์เป็นสิ่งที่เยียวยาชีวิตคู่ได้อย่างดีมากนะ คือผมเคยคุยกับก้อยว่าถ้าช่วงแรกๆที่ไม่ได้เลี้ยง 1622 เนี่ยเราอาจจะเลิกกันไปแล้วก็ได้เพราะว่าคอนฟ lict มันเยอะเหลือเกิน แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่พร้อมจะน่ารักใส่เราเสมอที่มันจะแบบทำให้เรา ปล่อยวางอะไรต่างๆได้ชั่วคราวเสมอแล้วก็เรารู้สึกว่า เออว่ะมันเยียวยาจริงๆมันมีต่อมอะไรของมันไม่รู้เหมือนกันนะหายเหนื่อยครับแล้วก็จะไปเหนื่อยกับพวกมันแทนพอมีปัญหาร่วมกันเราจะสามัคคีขึ้นพอมีความสุขร่วมกันเราก็จะสามัคคีขึ้นผมว่า สัตว์เลี้ยงเป็นทั้งความสุขแล้วก็เป็นทั้งปัญหาที่เราต้องช่วยกันแก้มันคือจุดร่วมที่ สำคัญมากในชีวิตแต่งงานว่าสัตว์เลี้ยงคือครอบครัวต่อให้น้ำท่วมหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องไปด้วยกัน ทุกปีที่เป็น วันเกิดหรือว่ามันครบรอบผมจะไป เอาของไปให้ที่มูลนิธิสัตว์พิการมันคือสิ่งที่รวมสิ่งที่เคยเป็นที่รักอยู่ในนั้น แต่สิ่งที่เป็นที่รักที่สังขารร่วงโรยที่ตาฝ้าฟางเฝ้าบ้านไม่ได้แล้วหรือเป็นโรคพิการเลี้ยงไม่ไหว ก็ไปโยนทิ้ง แล้วก็ให้เป็นภาระของใครก็ไม่รู้คือตอนเลี้ยงหมูก็รู้สึกผิดเหมือนกันช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมไม่ค่อยอยู่บ้านเหมือนกันแล้วเขาก็เหงาเศร้าจนเขาป่วยแล้วก็เสียไปอันนี้เป็นความรู้สึกผิดของผมซึ่งรู้สึกว่า ถ้าเราไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบอะไรเราอย่าเริ่มถ้าเลือกที่จะเลี้ยง ก็ต้องเข้าใจเขาก่อนว่าธรรมชาติเขาเป็นยังไง ผมว่ามันเหมือนคนนะคือถ้าเราทำให้เขามีความสุขในแบบที่เขารู้ว่ามันมีเหตุและผลอะไรอะไรเงี้ยเขาจะมีสุขภาพดี ผมว่ามันมาจากความไม่กลัวและความสบายใจเนี่ยคือการลงโทษมันทำให้กลัวมากกว่าที่จะจำผมว่าแมวหรือหมาเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันคือการลงโทษนะเขาจะแค่งงว่าอยู่ดีๆมาทำร้ายเราทำไมอะไรเงี้ยเราต้องมั่นใจก่อนว่าเรามีศักยภาพทางอารมณ์แล้วก็ศักยภาพในการรับผิดชอบพอที่จะดูแลเขาไปจน วันที่เขาตาย นั่นแหละถึงจะตัดสินใจ เอาเขามาเลี้ยงเพราะไม่งั้นมันก็จะเป็นปัญหามันก็จะเป็นภาระสังคม
โอ้น้องน้องเล่นกับพี่เบาๆลูก พี่เจ็บนะ หยุด หยุดเล่นกับพี่เบาๆครับพี่เจ็บ หยุดครับ หยุดไอ้อ้วนหยุดเล่นกับพี่เขาเบาๆลูก โอ้พี่น่ารักจังพี่ใจดีจัง
ตึกตัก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  ตึกตักตึกตักตึกตัก อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ทางนี้ทางนี้ นี่เนี่ยนี่แน่นี่แน่โอ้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  นี่นี่แน่ งะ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  ก็ตอนนี้ติดตามนะครับผมหนังจากสามีนะครับจันทร์อังคารนะครับช่อง 3นะครับแล้วก็เดือนหน้านะครับมิถุนายนนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องชีช้ำกระหล่ำพลอยช่องทรูนะครับแล้วก็ติดตามเจ้าส้มหยุดนะครับตอนนี้มี IG แล้วก็เพจแล้วด้วยนะครับ IG ก็คือส้มหยุด The Cat แล้วก็เพจก็คือส้มหยุดแมวตอม่อหรือลูกพ่อโย่งนะครับเข้ามาคุยกันได้ครับ ไปเที่ยวเหรอครับ พาส้มหยุดไปเที่ยว
อยากบอกเธอ ที่ฉันทำอย่างนั้น เพราะฉันนั้นเต็มใจให้เธอ อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเธอเสมอ ไม่ว่าจะวันใดก็ ตาม อยากจะคอยดูแลและห่วงใย เพื่อเธอฉันทำได้ทุกอย่าง แค่ได้เห็นว่าเธอเป็นสุขใจ แค่นี้ก็มากพอกับใจ ของฉัน เพียง แค่เธอ รับมันไป ความหวังดี จากฉัน ไม่อาจจะหยุดคำสั่งของหัวใจ ที่สั่งให้ฉันต้องรักเรื่อยไป และฉันเอง ก็ฝืนไม่ ไหว กับความจริงในใจ ตัวเองไม่อาจจะหยุดคำสั่งของหัวใจ ที่สั่งให้ฉันต้องรักและทุ่มเทใจ ให้อย่างนี้ ไม่ต้องมีใครเข้าใจ หัวใจสั่งให้รัก ส้มหยุด โอ้โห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  อืม อย่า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  อย่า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 
ดังมาก
มีเสียงเพอของส้มหยุดนะครับไม่ใช่เสียงของ พี่มอเตอร์ไซค์ข้างๆนะครับ ขอบคุณคุณเซิร์นนะครับจาก Yumiko The Cat นะครับ เพจนี้ก็เป็นเพจที่ขายของใช้ของน้องแมวเยอะแยะมากมายนะครับ ที่พวกเราชื่นชอบมากไม่ว่าจะเป็นที่นอนเย็นตอนนี้หน้าร้อนนะครับก็แนะนำเลยนะครับควรจะมีติดบ้านไว้นะครับนี่เด็กๆชอบมากนะครับ แล้วก็ดูสินี่ของเล่น ล้มลุกที่ตอนแรกสภาพแบบโอ้โหสวยงามมากแต่ว่าที่เป็นสภาพแบบนี้เพราะว่าเจ้าส้มหยุดชอบมากนะครับเล่นทุกวันเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องขอบคุณมากๆเลยก็คือ น้ำพุแมว Ever Sweet 3 นะครับก็เป็นน้ำพุแมวที่ชอบมากๆเช่นกันส่วนอันนี้นี่น่ารักมากครับ <laughs> นี่ลูกนี่เห็นไหมครับ เป็นที่ฝนเล็บแมวนะครับน่ารักมากๆเลยครับนี่ เนาะ
สาธิตการใช้
นี่หาที่กันใจด้วยเก่งมากลูกนี่ที่นอนเย็นนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับ นี่
ขอบคุณเพจ Yumiko the Cat ครับ
เอาอะไร ครับอะไรครับ